ດຽວລະຫອຍຫຼາຍບໍ່? ໂອ້ ຫອຍຕົວໃຫຍ່ໆ ໃຫຍ່ ຫອຍໃຫຍ່. ໂອ້ ນີ້ກໍຄືຫອຍ ຄຸນເກີໄດ້ນະ.
ຫອຍ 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 ເອີ ເປັນຫຍັງຄືມັກກິນຫອຍ?
ພໍກິນແລ້ວບໍ່ມື້ນີ້?
ໂອ້
ເບິ່ງດູ ດູ ໂອ້ ແນວໄປກໍປະມານຄຶ່ງຊົ່ວໂມງ ປະມານຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ. ໂອ້ ໄດ້ປາດຸກອີກ ເອົາປາດຸກໂຊດູ.
ນີ້
ໂອ້ ຈັ່ງນັ້ນລວດມື <laughs> ໄດ້ປາດຸກຕົວໜຶ່ງເນາະ.
ໄດ້ປາດຸກຕົວໜຶ່ງ.
ໂອ້ ນີ້ ທຸກຄົນຄັບ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຈະພາທຸກຄົນໄປກອຍເຫັບ ເກັບຫອຍ ຊຶ່ງນຳພາໂດຍຫົວໜ້າກົມກະຊວງ.
ສະຫວັດດີຄັບທຸກຄົນ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
ເກີມາຈາກ
ສະຫວັດດີ
ຝຣັ່ງເສດ.
ອັນນີ້ເກີ ຝາກຊ່ອງຢູທູບດູ.
ເກີ LPB.
ເກີ LPB ເນາະ. ດຽວເພື່ອບໍ່ເປັນການເວົ້າຫຼາຍຢາຍຫ່າງເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດນັ້ນ ໄປລຸ້ນກັນເລີຍເນາະ ໄດ້ບໍ່ໄດ້ເນາະ. ບັນຍາກາດຝົນຕົກແບບນີ້ກໍໜ້າຈະມີເນາະ. ໂອເຄ ໄປລຸ້ນເລີຍ.
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດບ່ອນທີ່ເຮົາຈະໄປເກັບຫອຍແລ້ວເນາະ. ນີ້ຄືພະເອກ.
สวัสดีครับผม
ตัวละครเอกของวันนี้ วันนี้เราก็จะทำการไปเก็บหอย หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ในทุ่งนาในประเทศ
ທຳອິດ
ฮาบากุก
ທຳອິດເຮົາຕ້ອງລັກໝາກສີດາກ່ອນ.
ตอนนี้เราก็ทำการลักหมากสีดา ก็คือมันจะมีหมากสีดาตรงนี้ เราก็จะไปขโมยเล็ก ลักเล็กขโมยน้อย เห็นไหม อือหือ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรวะ
ໝາກສີດາ.
ฝรั่ง ฝรั่ง อัน ໝາກຝຣັ່ງ. แม่นหรือไม่แม่นวะ นี่ นี่ นี่เหรอ
ນີ້
หอย
ຫອຍນ້ອຍໄປເກັບຢູ່ພຸ້ນ.
โอ้ หอยน้อยบ่เอาอีก กล่องฟรีเลือกมากเลย โอเค ເຮົາໄປດູການເກັບຫອຍນຳກັນนะครับ ເຊິ່ງຈະເປັນແນວໃດນັ້ນ ເຮົາກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງຢູທູບ ຊ້າງ X2K ເດີ້. นี่คือภาพบรรยากาศทุ่งนาที่เรากำลังทำการไปเก็บหอยเนาะ ข้าวนามันก็จะเขียวชอุ่ม เขียวอุ้มชุ่ม เห็นไหม นี่คือเทศบาลเมือง ประเทศเยริโก กูฝันไปหรือเปล่านี่ เราจะเริ่มจากตรงนู้น ตรงโน้นนะ ไปเก็บหอยเนาะ จะไป ตอนนี้ຍັງບໍ່ໄດ້ເຫັນ ໄປຈວບຫອຍຈັກໂຕເທື່ອ ແຕ່ວ່າກໍເຊື່ອວ່າມັນຕ້ອງມີໂຕໜຶ່ງແຫຼະທີ່ເຮົາຈະຕ້ອງເກັບໄດ້ມັນ. นี่เราก็จะเก็บหอยแล้วเนี่ย เห็นไหม ตอนนี้มีหอยนะ ມັນຈະເຊື່ອງກັນນະ. ນີ້ຢູ່ຕີນ ໄມ່ແມ່ນເຫລອ? ນີ້ ໂອ້ ມັນກໍໃຫຍ່ນະ หอยเชอรี่ นี่ก็มี อันนี้มันก็เป็นหอยสะเดินนิดนึงนะ หอยเชอรี่ หอยปากกว้าง กินเหล้าเข้ากัน มันแซ่บทั้งมัน หอยซอย หอยจี่ ແຊບອີ່ຫຼີ ຫອຍຈີ່ແກ້ມເຫຼົ້າ ທ່ານຜູ້ຊົມ.
ทุกคน นี่ หอยมันจะอยู่ບ່ອນນີ້ ເຮົາຈະເບິ່ງດີໆໄໝ มันจะขึ้นเป็นแกงแบบนี้ เราจะเลือกเอาตัวมันใหญ่หน่อยหนึ่ง เห็นไหม เห็นไหม มันจะมีลายแบบนี้ แต่มันมีแต่หอยน้อยนะ เอาตัวเอาใหญ่หน่อยหนึ่ง ມາກ້ອຍນະ มันแซ่บ มันจะเกินนะ นะ นะ คุณเกิดได้ไหม ได้หอยไหม โห ก็ยังหมานอยู่นะ นี่ หอยปากกวาง กินกับเหล้าขาว ลองงมเบิ่ง แถวนี้น่าจะมีอยู่ โอ้ ไม่มี โอ้ มี มี เห็นไหม โอ้ มี มี เห็นไหม หอยมันจะขึ้นอยู่ตามน้ำตกแบบนี้ นะ นะ นี่มันก็เป็นหอยนะ นี่ ตัวนี้มันใหญ่ หอยตัวนี้มันใหญ่มากเลย เห็นไหม
อ๋อ ครับ เขี้ยว
เป็นได การเก็บหอยวันนี้
โอ้ สนุกมาก
ทำไมคุณหล่อแบบนี้วะ นี่ หอยเท่านี้ ประมาณนี้เอาไปหมดเลยนะ ต้ม เห็นไหม แบบนี้เนี่ย ผู้ชม ถ้าบ่น้ำตกวันนี้มันจะมีเนี่ย วิธีซอกหอย นี่คือเคล็ดลับการซอกหอยนะท่านผู้ชม อันนี้เฮาไปงมอยู่ບ່ອນมันน้ำตกนี่มันน่าจะมีนะ ถ้ามันไม่มีมันก็คือไม่มีนะ มันไม่มีแล้วแบบนี้ นี่ หอย คุณเกื้อก็กำลังเก็บ อันนี้มันก็คือไข่หอยเนาะ ยามนี้เป็นฤดูผสมพันธุ์ ฤดูแพร่พันธุ์ของหอยเนาะ ช่วงนี้มันก็จะแพร่พันธุ์ นี่ หอย เขาก็จะไต่ไปตามนี้ นี่เป็นหอยเล็กหอยน้อย เขาก็ไม่เก็บนะ ประมาณนี้เอาอยู่ แต่มันน้อย เอาไปเลยนะ นี่ ตามน้ำขึ้นแบบนี้หอยมันจะขึ้นมา บ่ ไปหลกหาตอนมันขึ้นแบบนี้ จะมีหอยขึ้นไปตามน้ำ ท่านผู้ชม โอ้ เห็นไหม มีหอยน้อย เอาบ่เอา ສົມ โอ้ ตัวนี้หอยใหญ่ ใหญ่เด้อตัวนี้ เห็นบ่ ใหญ่ โอ้ มันยังถืกเขา เขาหักหมด ไปสองโต สองโต เห็นบ่ โอ้ สามโตเลย นี่ มันจะผสมพันธุ์ช่วงนี้นะ นี่ มีแต่หอยใหญ่เท่านี้ หอยนี่มันอยู่ ถ้ามันอยู่มันจะมีสี่ห้าโต อยู่มอๆ กันซี้นะ มันคือช่วงเวลามันผสมพันธุ์กัน นี่ สองสามโตจะอยู่บนนี้ หอยตาย โตนี้อยากมีลายหน่อยหนึ่งเนาะ หอยนี่ เห็นบ่ มันจะอยู่นำกันอันนี้นี่ อันนี้บ่แม่นเฮาจัดฉากการแสดงนะ นี่มันเป็นหอยตัวจริงนะ ท่านผู้ชม เห็นบ่ เดินไปเรื่อยๆ เห็นบ่ มันหอย แล้วก็ งมให้มันละเอียด เท่านี้ มันอยู่แบบนี้ เบิ่งบ่เห็นนะ นี่ เป็นจั่งใด ได้หลายบ่ มาเบิ่งคุณเกอเนาะ เดี๋ยวละหอยหลายบ่ โอ้ หอยตัวใหญ่ๆ ใหญ่ หอยใหญ่ ตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วหอยเนาะ บ่ โอ้ นี่ก็คือหอยคุณเกอได้นะ
หอย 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 เป็นหยังคือมักกินหอย
เพราะว่าเห็นหมีนี่
เนาะ คักนะทุกคน
อุดมสมบูรณ์ไปด้วยความบ่เข้าใจ นี่คือหอยนะ หอยส่ำนี้ก็เก็บได้เลยนะ น้อยโพด ໂອເຄ.
ຍ່າງໄປທາງເຕ
ໄປທາງເຕ. ໂອ້ ບັນຍາກາດຢູ່ນາເນາະ ເຮົາກໍຈະຍິນສຽງກົບສຽງຂຽດຮ້ອງປະມານນີ້ ຕອກແຕກຕອກແຕກ ງອກແງກງອກແງກນີ້ນະ. ຕອນນີ້ກໍມຸ່ງໜ້າເຂົ້າໄປ. ໂອ້ ມີແຕ່ຫອຍຕາຍຕົວນີ້. ຕອນນີ້ກໍວາງແຜນຈະລົງໄປທາງພາກໃຕ້. ມັນນຳຂຶ້ນອັນນີ້ມັນຈະມີຫອຍນີ້ລະ. ໂອ້ ນີ້ ເອົາຫອຍຕາຍແລ້ວ. ໂອ້ໂຫ ອອນຊອນເດ້. ນີ້ຄືບັນຍາກາດທີ່ຍັງຄົງເຫຼືອໄວ້ໃຫ້ເຮົາໄດ້ຊົມໄດ້ເຫັນເນາະ ຄືທົ່ງນາແຫ່ງນີ້ເນາະ. ແຕ່ລອບໆນີ້ຈະເປັນຕົວເມືອງໝົດແລ້ວ ເມືອງຫຼວງພະບາງເຮົາ. ຄືຈຸດນີ້ ບ່ອນນີ້ຄື ເວົ້າງ່າຍໆ ຄືບ່ອນເຮັດນາ ທີ່ຫຼົງເຫຼືອໄວ້ໃຫ້ອັນນະ ຄົນລຸ້ນຫຼັງໄດ້ມາສຳຜັດບັນຍາກາດທົ່ງນາ ເກັບຫອຍໄປນຳ ແລ້ວກໍເພີດເພີນກັບບັນຍາກາດທີ່ແສນອອນຊອນໄປນຳ. ໄດ້ຫອຍຫຼາຍບໍ່ຄຸນເກີ? ເຫັນໄໝ ໂຕຄຸນເກີນີ້
ສູງ.
ໂອ້ໂຫ ຄຸນເກີນີ້ໄມ່ທຳມະດານະ. ທຳໄມມັນໝານເນາະ ເຫັນໄໝ ກໍທຳການເກັບຫອຍ ບໍ່ແມ່ນຫອຍມັນຕາຍຕິ ຄຸນລອງດົມຊິ ຖ້າມັນເໝັນມັນກໍຕາຍຫຸງຕາຍຫາ. ນີ້ ແຖວນີ້ມັນມີນະ ທຸກຄົນ. ນີ້ ໂອ້ຍ ເອົາ ມັນຫາຍເລີຍ. ແຖວນີ້ມັນມີນະ ທຸກຄົນ. ບໍ່ ໂອ້ຍ. ໂອເຄທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ຫອຍຫຼາຍພໍສົມຄວນເນາະ. ເຮົາໄດ້ຫອຍນີ້ ກາງຖົງ ເພາະວ່າເຮົາລັກຖົງບຸນວານີມານະ ຖົງຕົວນີ້ນະ. ໂອເຄ ສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຈະມາ ຈະສະຫຼຸບວ່າຈະໄດ້ຫອຍຫຼາຍປານໃດເນາະ. ທ້າຍຄລິບເຮົາຈະໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເຫັນເນາະ.
ອ້າຍເປັນລູກຊາວນາ.
ເປັນໃດ? ໂອ້ ໝານເກີນ
ໝານເກີນ.
ໂອ້ ນີ້ ກໍໄດ້ເຍອະພໍສົມຄວນນະ.
ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວ.
ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວບໍ່? ພໍກິນແລ້ວບໍ່ມື້ນີ້?
ໂອ້
ເບິ່ງດູ
ພໍແທ້
ດູ ໂອ້ ນີ້ເຮົາໄປກໍປະມານຄຶ່ງຊົ່ວໂມງ ປະມານຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ. ໂອ້ ໄດ້ປາດຸກອີກ ເອົາປາດຸກໂຊດູ.
ນີ້
ໂອ້ ຈັ່ງນັ້ນລວດມື <laughs> ໄດ້ປາດຸກຕົວໜຶ່ງເນາະ.
ໄດ້ປາດຸກຕົວໜຶ່ງ.
ໂອ້ ນີ້ກໍຄືຫອຍເຮົາຈະມາເຮັດກິນມື້ແລງເນາະ.
ຜົນງານຂອງ
ຕິດຕາມເມນູມື້ແລງເນາະ. ຝາກຊ່ອງເດີດູ.
ຢ່າລືມຕິດຕາມຊ່ອງຊ້າງ ແລ້ວກະຊ່ອງເກີ LPB ເດີ.
ໂອເຄ ດຽວຊ່ອງເກີ LPB ເນາະ.
ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ປະຈານລົງເຟສ.
ໂອເຄ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຈະໄດ້ຫອຍພໍກິນແລ້ວເນາະ. ຄືນີ້ຄືຫອຍ ຄືເມື່ອກີ້ເຮົາເຫັນເນາະ. ແລ້ວກໍເຮົາຈະ go home ເຮົາຈະມາທຳການຄົວຫອຍກິນເນາະ. ກໍຄລິບນີ້ກໍຈະໜ້າຈະພໍເທົ່ານີ້ແຫຼະ. ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ໃຫ້ກຳລັງໃຈໄດ້ຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ.
ວ່າຄລິບຕໍ່ໄປຊິເຮັດກ່ຽວກັບຫຍັງ ກໍຢ່າລືມຕິດຕາມຊ່ອງຊ້າງ ແລ້ວກໍຊ່ອງເກີ LPB. ສຳລັບວິດີໂອນີ້ ພວກເຮົາຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ and bye bye, goodbye and hello.